สวัสดีเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ขายที่ดิน โซนสีม่วงนะครับ เป็นที่ดินโซนแหล่งอุตสาหกรรม สามารถทำบ่อดิน บ่อทราย ได้นะครับ แปลงนี้นะครับ จะอยู่ในเขตกิโล 29 อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด มีขายอยู่ ตั้งแต่ 24 ไร่จนถึง 96 ไร่นะครับ แปลงนี้ขาย ไร่ละ 550,000 นะครับ เป็นที่อยู่ในโซน เขตสีม่วงนะครับ เป็นโซนทำโรงงานอุตสาหกรรม ได้ทุกประเภทนะครับ ที่แปลงนี้นะครับจะมีหน้าดินลึกอยู่ 6 เมตรนะครับ แล้วก็จะมี ทรายลึกอยู่ 18 เมตรนะครับ แปลงนี้เคยผ่านการโบมาแล้วนะครับ ที่แปลงนี้ห่างจากถนนทางหลวง 3040 ประมาณ 1 กิโลนะครับ ถนน เข้าออกสะดวก มีไฟฟ้า 3 เฟสนะครับ รองรับการ ทำโรงงานได้ครับ เป็นที่สูงนะครับ น้ำไม่ท่วม โซนนี้เป็นโซนสีม่วงโซนเดียวของ อำเภอกำแพงแสนนะครับ ที่สามารถ ทำโรงงานได้ครับ เขตอื่นจะไม่สามารถตั้งโรงงานได้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหาที่ ทำโรงงานต่างๆนะครับ แปลงนี้เหมาะมากครับผม ทำโรงงานได้ทุกประเภทนะครับ ราคาก็ สามารถ คุยต่อรองกันได้อีกนะครับ แปลงนี้สามารถขยายได้นะครับถึง100 กว่าไร่นะครับ ที่สวยนะครับ แทบไม่ต้องถมนะครับ ถมก็ถมน้อยนะครับ ครับผมก็ขอ อนุญาตรีวิว เบื้องต้นเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่าน ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ